ครับเจ้าของร้านบอกว่าลงขายคอกให้หน่อยคอกโครงนะครับ อันแรกนะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ อ่าอันที่สอง สามหมื่นสองพัน ไอ้ที่สามหมื่นสองพันนี้ก็คือ อ่าจะมีฝาด้านหลังแล้วก็ท้ายฝาท้าย ปิดนะครับอ่าโอเคชัดเจนความยาวสี่เมตรสามสิบและกว้างสองเมตรสิบ นะครับ สนใจก็ทักมาโทรมาที่ช่องชัชภูมิได้เด้อ ราคาก็ต่อรองกันได้ราคานี้ก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ ถ้าท่านสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาได้ ครับสวัสดีครับจากช่องชัชภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเราเนี่ยครับวันนี้มาแนะนำ มาแนะนำโครง โครงเหล็กใส่อ่า ความยาวความยาวนะครับสี่เมตรสามสิบความกว้างสองเมตรสิบ อ่าเจ้าของบอกว่า ใส่อ่า หนึ่งร้อยสิบห้าได้นะใส่อีสุ อืมอีสุหนึ่งร้อยสิบห้าได้แล้วก็เห็นบอกว่าฮีโน่ ฮีโน่ตัวไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อ่าแต่ว่าเจ้าของบอกว่าใส่หนึ่งร้อยสิบห้าได้นะ อีสุหนึ่งร้อยสิบห้าใส่ได้นี่ อ่าสำหรับตัวนี้ สองหมื่นสองหมื่นแปดนะครับนี่สำหรับตัวนี้สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดก็ อ่าในราคานี้ก็คือ อ่ามาคุยกับเจ้าของ เจ้าของงานเองนะเห็นบอกว่าใส่ให้ฟรีนะ อ่าราคานี้พร้อม พร้อมใส่ใช่ราคานี้พร้อมใส่อ่าก็คืออันนี้สองหมื่นแปดนะ ส่วนอันนี้ สามหมื่นสองนะ นี่ ตัวนี้ อ่าใส่อ่าอีซูร้อยสิบห้าเหมือนกันนะครับ นี่ นี่นี่นี่ เสริมเหล็ก นี่ทุกอ้อย ทุกอ้อยใส่มันได้หมดอ่ะเออ เพราะว่าเสริมเหล็กมาให้นะ ท่านต้องมาดูของจริงเท่านั้นอยู่ที่ไหนของจริงเอ้านี่ ยางบ่ายางบ่ายางบ่าถนนอ่า ถนนเลยแยกแยกแยกชลกาเนี่ยมาทางยางบ่ายางบ่าท่านน่าจะรู้นะ อ่าหรือว่า หรือว่าก็ทักมาช่องชัชภูมิได้เดี๋ยวจะให้เบอร์ไปนะครับ ทักมาช่องชัชภูมิเดี๋ยวจะให้เบอร์ ของเจ้าของสินค้านี่เจ้าของสินค้านี่ไป อ่ามาดูของจริง ส่วนหนึ่งผมก็ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมได้ดู ก็คือสเปค เหมือนกันนะน่าจะเหมือนกันนะเออ เหมือนไม่เหมือนท่านต้องมาดูเองสเปคไม่เหมือนเออไม่เหมือนอ๋อคนละราคาอ่าอย่างอันนี้อย่างอันนี้สีสีเขียวเนี่ยอ่า หน้าสีเขียวเนี่ยสามหมื่นสองนะ นี่ตัวเนี้ย หน้าตัวนี้สามหมื่นสองในราคานี้ก็คือ เอ่อเขาจะติดให้เอง นะ เจ้าของแบรนด์เขา <laughs> ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์เจ้าของงานโครงงานเขาเนี่ยเออ เจ้าของสินค้าเนี่ยแหละเขาจะติดให้เอง มันต่างกันนะที่มันแพงกว่ากันนะ ไม่ใช่ นี่ท่านเห็นไหมฝา เอฝาฝา อันนี้มันมีมีตรงนี้แล้วก็มีด้านหน้านะความต่างอันนี้ไม่มี นะราคาสองหมื่นแปดเนี่ยไม่มีนะ ยังไงก็มาต่อรองกันเอานะครับ ถ้าว่า ถ้าว่าไปทำมันก็ใช้เวลานะถ้าว่าท่านทำเองนะอืมแต่ว่าอันนี้เขาเขาทำมาแล้วนะท่านก็เลือกเอาถ้าว่ามีตังค์ นี่มาซื้อเลยจบแล้วก็ติดตั้งให้ด้วย หรือว่าเออจะต่อรองราคากันยังไงก็ อ่าโทรมาคุยกันโทรมาช่องชัชภูมิเดี๋ยวจะให้เบอร์เจ้าของ สินค้าให้นะครับอ่าก็อย่าลืม นะวันนี้ก็ช่องชัชภูมิมานำเสนออ่าแตกต่างแตกต่าง เอาหลายๆอย่างมานำเสนอมาขาย <laughs> เชียร์เชียร์ให้อ่าลงขายเฮียแน่ลงขายเฮียแน่นี่แหละอ่าเฮียบอกว่า ลงให้แน่เอาอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัชภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานะครับอ่าเบอร์โทรก็เดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อนก็ได้เบอร์โทรของผมนะใครสนใจก็โทรมาหาผมเดี๋ยวผมจะ อ่าให้เบอร์โทรหลังไมค์หลังไมค์คุยกับเจ้าของเขาเอา เบอร์โทรช่องชัชภูมิก็ศูนย์หกสี่เก้าสี่สองเจ็ดหนึ่งห้าแปดนะครับ ส่วนอันนี้ก็อยู่ที่นี่แหละนะ ถนนนี่เลยแยกช่อกามาบ้านยางบ่ายางบ่า ยางบ่าก็ไปจากแยกช่อกาจะไปห้วยต้อนนี่แหละเออมันจะอยู่แถวนี้แหละหาไม่ยากหาไม่ยาก นะใครอยากจะมาเดี๋ยวผมลงพิกัดให้อ่าแต่ว่าโทรมาเบอร์ผมนะผมจะได้เข้าไลน์ส่งส่งพิกัดให้นะส่งพิกัดเข้าไลน์ให้มันจะง่ายง่ายอะไรอ่ะง่ายมากไงเออครับท่านผู้ชมลองลองลองมา ลองเข้าไปเดี๋ยวผมจะส่งพิกัดให้นะถ้าใครอยากจะมาดูอ่ะไปแล้วไปแล้วชักจะว่าโดนแล้วเนี่ย